ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบปะกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์ เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มบ่ได้ลงนะพี่น้องเด้อของพ่อสวัสดิ์ นะครับเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ แต่ว่างวดนี้เพราะว่าเลขเพิ่นบ่เข้าเพิ่นก็เลยบ่ส่งมา มื้อนี้เป็นเพิ่นว่าเป็นสูตรใหม่พี่น้อง สูตรใหม่เพิ่นว่า เอาทำไมจะเก่าจังได๋พี่แต้มก็สิพามาเบิ่งมาติดตามนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่4ตุลาคม67ลาวพัฒนาออก999 636เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขล่างก็ออก96นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาเบิ่ง มาติดตามนำกันเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์นะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันจันทร์ ครับ ครับลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์นะพี่น้อง ครับเพิ่นให้มาแบบ 2 1 3นะครับ ครับ2 1 3ก็สิมีเน้นอยู่2พี่น้อง ครับเน้นที่2ครับวันนี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ พ่อสวัสดิ์จับคู่ให้มี6 2 7 2นะครับ8 2 5 2นะครับ
เนี่ยมา คือเห็นแต่เต่าใหม่แต่ว่า โอ้น้ำหวาน
กินน้ำบ่
น้ำเนี่ยเขาเป็น
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ เอาหัวมากินไงคืออันนี้มันเที่ยงหัวเอาลงสิละ
ยายมันกินยาวยายเฮ็ดให้ยายว่าจังไหน
6 3
มันตะวัน
คนเนี่ย
ได้แล้ว
7 3
มักล่องกองไม่หมดเลย
บ่มีขายแล้ว
อ๋อ
มื้อนี้วันหยุด
8 3
เดียว
4 2นะครับ
มีแต่ว่าหน้าไป เอากินหลายตายแล้ว กินน้ำตาล
ครับวันนี้พ่อเพิ่นเน้นให้ที่ติด2พี่น้องเด้อก็จะมีอยู่4หาง5หางนะครับ
ลองมาทันที ผมเอาแกะนี่
6 2 7 2 8 2 นะครับนี่คือตัวเน้นนะพี่น้อง
ไปไปกินแกมมือ มาสื่นใจ เออเบ้ไปอย่าปากเบ้ไป แก่มือเรา
ครับ วันนี้มี เลข3ตัวพี่น้อง
มาเข้านอนเข้า เดี๋ยวนะโอ้ยขึ้นแข็ง
ครับ442ครับพ่อเป็นว่าสูตรใหม่ได้พี่น้องเด้อสูตรใหม่ นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
แค่ตู้เย็นให้เท่ค่ะ
ครับเอาพี่น้องมานี่ชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่7ตุลาคม2567ลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ นะครับ บนล่างวิ่งรูด2 1 3เน้นที่2พี่น้อง ครับนี่62 72 82 52 63 73 83 42ครับเลข3ตัวกะ442นะพี่น้องเนาะ ครับหลัก3นะพี่น้องเริ่มมักเข้ากับพิจารณามึงเอา ครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับ เอามักกะจังใดกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ขอให้เข้าขอให้แตกปังๆนะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มก็อวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม